iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือแอค Khajochi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast นะครับ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือว่าแอค Khajochi นะครับ วันนี้เราอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการโปรโมทนะครับ ให้คนได้มารู้จัก Channel ของเรา ไม่ว่าจะเป็นบล็อก Facebook Page YouTube Channel TikTok หรือว่า Twitter Account หรือว่า Instagram ก็ตามนะครับ คือเวลาเราทำเว็บทำเพจทำอะไรใหม่ๆเนาะมันก็ต้อง อยากให้คนเข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามา follow ช่วงแรกเชื่อว่าหลายคนก็จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือ ทำไปเท่าไหร่ก็ยังไม่มีคนมาติดตามมากขึ้นอย่างที่อยากได้ หรือว่า ไม่รู้ว่า จะไปโปรโมท สิ่งที่เราเขียนที่เราทำได้ที่ไหนบ้างนะครับ หรือบางคนอาจจะเจอว่า ลองทำมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ success สักที วันนี้เราจะมา พูดคุย 3 แนวทางในการโปรโมทช่องทางสื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับ มันก็จะมีวิธีการโปรโมทที่ไม่ได้ต่างกันมากนัก ก็ เอาอย่างแรกก่อนคือ ทำไมเราต้องโปรโมทด้วย อาจจะดูกำปั้นทุบดินนิดนึง แต่ว่า คืองี้ครับ เราคงไม่สามารถสร้างคอนเทนต์ที่ดีขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครมาชมเลย ได้ คือเชื่อว่าหลายคนอ่ะ เวลาทำคอนเทนต์ดีๆออกมา ใช้เวลาทำใช้เวลาถ่ายทำใช้เวลาตัดคลิป ใช้เวลา ลงเสียงพากย์เสียงทำอะไรเยอะออกมาเนี่ย ก็คาดหวังว่าน่าจะมีคนมาชม ไม่มากก็น้อย ทีนี้ ความยากก็คือเราทำยังไงที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาติดตาม channel ของเราได้มากขึ้น ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่หลายคนอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยคำแนะนำนะครับสำหรับการโปรโมท channel ก็ใช้ channel ส่วนตัว คงไม่มีอะไร ที่ ง่ายไปกว่าการใช้ channel ส่วนตัวที่เรามีทั้งหมดในการโปรโมทสิ่งที่เรากำลังจะทำไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัว Twitter ส่วนตัว Account ส่วนตัวอื่นๆ เพียงแต่ว่าหลายคนมองข้าม สิ่งที่ คำว่าเป็นส่วนตัวเนี่ยอาจจะมองจำนึกออกแค่ว่า โพสต์ใน Facebook Page ของเราโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว เอาไปโพสต์ใน Twitter โปรโมทให้คนมาชมเฉยๆก็พอแล้ว แต่จริงๆคำว่า Channel ส่วนตัวเนี่ย มันยังมีอะไรอีกหลายมิติที่น่าสนใจ เช่น เพื่อนใน Facebook ของเรา เราอาจจะกด อินไว้ให้เขาลองมาไลค์เพจของเราไหม คงเคยเห็นใช่ไหมครับเวลาเราสร้างเพจมันจะมีปุ่ม อินไว้ให้ friend ของเราเข้ามาลองเข้ามาชมได้นะครับ อย่างนี้ก็เป็น channel ของเราเช่นเดียวกันหรือว่า อีเมลนะครับก็อาจจะมีเพื่อน มีคนรู้จัก หรือว่าจะมีลูกค้านะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการของเรามีคู่ค้ามีคนรู้จักเนี่ย อีเมลก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเปิดตัว channel ใหม่ๆของเราอาจจะใส่ข้อมูลใส่ภาพ ใส่ชื่อเข้าไปให้คนรู้จักเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นในช่องทางส่วนตัวก็ยังมีส่วนอื่นอีกที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook Group หรือว่า LINE Group ที่เรามีคนที่รู้จักอยู่ ตรงนี้ก็สามารถโปรโมทได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงในช่องทางส่วนตัวเนี่ยพยายามเลือก การโปรโมทที่ไม่ดูเป็นสแปมจนเกินไป ดูเป็นมิตรดูจริงใจนะครับเช่น ผมอาจจะบอกว่าวันนี้ผมเปิดตัว Podcast รายการใหม่ผมเชื่อว่ารายการนี้จะทำให้ คุณสามารถทำคอนเทนต์ให้แบรนด์ของคุณให้เพจของคุณ หรือว่าให้ channel ของคุณได้ดีขึ้นผมเชื่อว่าการฟัง Podcast รายการนี้ไม่เกิน10นาทีต่อวันเนี่ยจะช่วยพัฒนาตัวเองไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็กดติดตามผมได้ที่ channel ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือถ้าชื่นชอบฝากบอกต่อให้กับคนที่รู้จักของคุณด้วย อย่างนี้ครับก็เป็นวิธีการโปรโมทที่ผมว่าก็จริงใจแล้วก็ ไม่ได้ดูสแปมจนเกินไปนะครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับก็คือใช้ channel ส่วนตัวในการโปรโมท แบบที่2ก็คือไปใช้ community นะครับที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์คำว่า community เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณ อยากเขียนเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม beauty ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง beauty คุณอาจจะลองไปใช้ channel อย่างเช่น G-Bun ซึ่งเป็น community ของ ผู้หญิงที่อยากสวยขึ้นนะครับเรื่องความสวยความงามก็ จะมีคนเขียนในนั้นเยอะเพราะงั้น การโพสต์ใน channel อย่าง G-Bun เนี่ยก็ ทำให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นนะครับถึงแม้บางครั้งเราอาจจะต้องโพสต์ในที่ที่ไม่ใช่ channel ส่วนตัวของเราไม่ใช่เพจหลักของเราแต่ว่าการโพสต์ในกลุ่มหรือในแพลตฟอร์มแบบนี้สิ่งที่ดีข้อหนึ่งคือเราได้ฝึกฝีมือ แล้วเราได้อ่าน feedback นะครับว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปทำไปเนี่ยมีคนชื่นชมมากน้อยแค่ไหน หรือตัวอย่างเช่นการโพสต์ในพันทิปหลายบล็อกเกอร์หลายคนก็เกิดมาจากการเริ่มฝึกฝีมือในพันทิปก่อน แต่ว่าอาจจะต้องระบุนิดนึงว่ามันเป็นการโพสต์เพื่อสังคมในพันทิปไม่ได้โพสต์เพื่อดึงคนออกจากพันทิปมาไลฟ์ channel เรานะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราได้ฝึกฝีมือได้มีคนอ่านได้มีคนวิจารณ์มากขึ้นด้วยอย่างตัวอย่างผมเองเนี่ย ผมเริ่มจากการเป็น IT blogger นะครับผมเขียนอยู่ที่เว็บชื่อบล็อกนันซึ่ง เป็นเว็บที่อนุญาตให้เราเข้าไปเขียนข่าวเขียนบทความเกี่ยวกับ IT ได้แล้วก็มีคนอ่านค่อนข้างเยอะซึ่งผมก็ฝึกอยู่อย่างนั้นประมาณปี2ปีเลยครับแล้วก็ เริ่มมีคำวิจารณ์ตรงนี้ปรับปรุงนิดหน่อยมีคำผิดนะอยากให้เปลี่ยนพาดหัวอะไรแบบนั้น พอเราได้อยู่ใน channel ที่ใหญ่เนี่ยข้อดีคือเราได้ feedback กลับมาได้ฝึกฝีมือ แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อ เวลาจะทำให้มันเป็น standard ที่ทุกคนเขาทำกันเนี่ยมันต้องใช้วิธียังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราไปใช้แพลตฟอร์มนะครับหรือว่าใช้ community ที่มีอยู่แล้วเผลอๆเราอาจจะได้ connection จากใน community จากกลุ่มนั้นด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการโปรโมทแบบสุดท้ายนะครับก็คือการจ่ายก็อาจจะมีการ ใช้เงินในการช่วยโปรโมทซึ่งไม่ผิดนะครับ การ boost post เพจตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใด การจะ ใช้เงิน จ่ายสื่อให้มีคนมาติดตาม channel เรามากขึ้นเป็นเรื่องปกติ มากๆผมรู้จักเพจหลายเพจแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่ก็ boost post ทุกโพสต์ของเราเป็นประจำอาจจะ boost ไม่เยอะอาจจะแบบบาง boost ก็100 50 บาทนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่า เขาก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพื่อให้คนได้เห็น มากขึ้นแล้วก็ ทำให้คนได้รู้จักกับเพจเราโดยที่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้มี connection อะไรเยอะแยะมากมาย อันเนี้ยก็ช่วยได้แต่ว่าการใช้เงินเนี่ยก็แน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับคนที่เริ่มต้นก็อาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากนักเพราะงั้นการจะใช้รูปแบบนี้ในการโปรโมทก็ต้องคิดให้เยอะนิดนึงว่าเม็ดเงินที่เราลงไปเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับแล้วก็ควรจะต้องศึกษา วิธีการใช้เม็ดเงินให้คุ้มค่าทุกบาท ทุกสตางค์นิดนึงอย่าลองผิดลองถูกนะครับ มันมีวิธีการสอนเยอะมากเลยทั้งการ boost post การโปรโมทอื่นๆในโซเชียลมีเดียอื่นๆมันก็มีช่องทางอยู่นะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่ ก็เริ่มมีคนใช้กันบ้างก็คือการ partner กับ เพจหรือว่า channel อื่นๆให้ช่วยแชร์โพสต์ของเรายกตัวอย่างเช่นผมมี เพจ A เปิดตัวขึ้นมาใหม่ผมก็ไปคุยกับเพจ B C D E นะครับสัก 4-5 เพจว่า ผมมีค่าใช้จ่ายให้เดือนละเท่านี้เท่านี้นะรบกวนช่วยแชร์โพสต์ของเราหน่อยเอาเฉพาะอันที่คิดว่าตอบโจทย์กับคนอ่านของคุณ แล้วก็ใช้ความจริงใจครับอย่าใช้เม็ดเงินอย่างเดียวนะครับต้องใช้ความจริงใจว่าโพสต์นี้มันมีประโยชน์กับคนที่ตาม channel อื่นๆแล้วก็ ตรงเนี้ยเราก็จะได้ฐานที่เพิ่มขึ้นด้วยได้ กลุ่มผู้ติดตามที่ อาจจะมาจากแหล่งที่เราอาจจะไม่คิดมาก่อนมากขึ้นนะครับ ก็โดยสรุปก็จะมีอยู่3ช่องทางนะครับที่แนะนำก็ ใช้ช่องทางส่วนตัวนะครับได้แม้แต่ลูกค้าของเราเองอีเมลของคนที่เรารู้จักเพื่อนใน Facebook เพื่อนใน Twitter ช่องทางที่2ก็คือการเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มหรือว่าอยู่ใน community ที่ ช่วยโปรโมทเราได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็ อาจจะใช้เม็ดเงินนะครับใช้ กำลังทรัพย์นิดนึงในการช่วยโปรโมทซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรย้ำอีกครั้งนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะงั้นก็ ลองดูนะครับว่าเราจะลองเพิ่มผู้ติดตามใน Channel ของเราได้ยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมเอ็มขจรเจริญพนิชหรือแอค Khajochi ลาไปก่อนพบกันใหม่ iCreator episode หน้าวันนี้ สวัสดีครับ